สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง
จูอีทเหลือ
วันนี้ก็จะพามากิน ยำขนมจีน <laughs> กินเลยค่ะ โอ้ยแมงวันเฮ้ย
แมงวันเยอะมากเลย
โอ้ขนมจีน ไปซื้อมากับตลาด
แล้วก็มีหมูยอแล้วก็มีปลาทูรวมกัน
ผัก
ตักดา
เผ็ด คำแรกก็มาเลย ความเผ็ด
อร่อย แซ่บ หมูยอคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆไป
เดี๋ยวขอคีบก่อน เดี๋ยวนิดเดียว เผ็ดปาก เผ็ด โอ้
กินผักแล้ว
เผ็ด คุณจมูก
คำใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆเลยคีบสำนักมันดีพอกินนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ คำหน่อยเกินว่ะ
มันเอกสารเดี๋ยวขอคีบ กินนี่ไอ้เผ็ดกินนี่ เผ็ด คำใหญ่
เดี๋ยว
ไม่ต้องจักใส่จานกินเลย
เดี๋ยวมันเป็นแบบ วันนี้ไม่มีแตง
มีผักกาดกับผักสลัด โอ้ยอร่อย ผักสักนิด
เผ็ดสู้ๆๆๆเลย ขออนุญาต
บอย บอยมือยอจก
ขออนุญาต
เหรอ น้ำกินหมดละ โอ้ยเผ็ด
หยุดไม่ได้
โอ้ยเผ็ด เผ็ดมากเลยอ่ะ
เราได้แต่คำน้อยๆเว้ย
ปอกินผักได้เด้อ เออกินผักเด้อ
เผ็ดจนเวียนหน้า
มาแล้วโอ้ย อันนี้มาใส่ฉากใหม่นะครับ อยู่ตรง ต้นมะม่วง นี่เหงื่อแตกมากเลยอะ เผ็ดครับ หมูยอ
มันนี่เจ๊กายมาอยู่เด้อ
เจ๊กายไม่อยู่ ตัวพี่หนิงอยู่หลังกล้อง ผักสักหน่อย
เผ็ดค่ะทุกคน
อร่อยมาก
กินคำใหญ่ไม่ได้เผ็ด
เอาเลยว่าเผ็ดนะครับ
โอ้ย ไม่ไหว
ใส่ช้อน
เวียนหนาเผ็ดเยอะ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ซับสไครบ์
และอย่าลืมกด
กระดิ่ง
เพื่อติด
เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนของพวกเรา สวัสดีครับ บ๊ายบาย